อุ้ย ว้าย
หลาย
อ่ะธรรมชาติเอาไปปิ้งนะปิ้งกินแบบธรรมชาติ ปลาถกสุกแล้วทุกคนโอ้ยังสดอยู่เลย กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวลาวชาวไทยยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคุณ Channel แล้วเนาะ คลิปนี้ก็อยู่ป่าอยู่ดงเนาะทุกคนเนาะ ไปหากินของป่าเนาะไปหาป่าหาสัตว์ป่าเนาะเออ หาลิ้นของเถื่อนเนาะทุกคนเนาะเพราะว่าบ่มีของกินนะนะเออ หลังจากคลิปเราเก็บหอยเนาะเราต่อไปหาปลากันเลย นี่เนาะ อยู่หลังกะซ่อมหมอเนาะเพราะว่า ใช้งานบ่ได้เออ โอ้ปากกดลายเลยทุกคน ปลาถูก ปลาลายแต่บ่ใหญ่เนาะ โอ้ เดี๋ยวเรา อ่าพัก กินข้าวกันเนาะหลังจากกินข้าวแล้วเราสิมา ถ่าย ตอนหากิน อีกรอบเนาะ นี่ก็รอบนี้ก็แต่เช้าเลยเนาะ แต่เช้าแล้วเดี๋ยวเราสิมาถ่ายปลาให้เบิ่ง นี่ ตอนนี้เก้าโมงแล้วเนาะไปแต่เช้า ในปลาคนเยอะ ก็เตรียมกินข้าว เอามาลามเนาะ โอเคเนาะคนตอนนี้เราก็ลามปลาเนาะ
เหมือนไปถึง
ว้าวไป นี่ อยู่ป่าอยู่ดงคือเก่าเนาะ นี่ปลาเค็งอะนะปลาเค็งก็มีเนาะเดี๋ยวจีให้เบิ่ง ปรุงกับเจ้าละ ฮะ โอ้มาอีหยังอันนี้ กินได้เสย หวานเจี๊ยบ
อืม
มีแต่นอนกินเลย อ่า วิถีชีวิตบ้านเฮา กินแบบง่ายๆ
ป้าโจเฟสนะ
เอาไปจี้
แต่ดาไปเหรอ ดาตาเนี่ยเข้าใจเหรอ
โอเค ชี้นี่เลยใส่ดาวกันเต็มไปเลย
เต็มเออเต็มเลยจริง จริงได้หรอก บ่เริ่มก็ให้ใส่เลย ใช่ที่เดิม ยากเลือก
เอาหลายโพดเลยบัดนี้
จัดเต้นละอือหือ
เอาไปปิ้งเนาะปิ้งกินแบบธรรมชาติ
ได้ใส่บักสนัว
เอาบางไปลามหอยเบิ่งเบิ่งเบิ่ง อู้เต็มโทษเลย
ใส่ให้หมดแล้วตักเป็นเป็นปลาน้ำจืดน่ะ เป็นใส่เนี่ย
บิงแฮะซะเลย
เนี่ย
ดูดูดู นี่
ตะกี้จะใส่บักสนัวได้ยา
ธรรมศาสตร์เกิน
ตา
แต่เลิกเครื่องนี้เลยที่อุ่นดากเออ
ตะกี้
คือให้น้องเจ้า
เอาบางลามหอย ฮะ
เจ้าเที่ยงดาตัว
เดือซะเลย
โอ้เราวิ่งดากอะไรเองคือโอ้
อันนี้งานจะตายแล้ว
ตัวเนี่ย โอ้ยรู้ตั้งที่หันดา
เนี่ยเอาไปปิ้งปลา เฮ้ยปลาเค็งปลาเค็งแซ่บๆมีไปจักปลาหยัง
ตะปูที่นั่นอีกกันทัดกัน
ปลาปลาเดือ นี่เอาไปปิ้งเนาะ กินแบบธรรมชาติ มันจะบดด้วยกัน
อีจีน
จริง
นี่อัดแล้วเจ้า อัดตับ ได้ให้ไอ้แก ให้ความไม่ให้ตีกับมันนี่เดี๋ยวไอ้ตัวนี้ตัด แต่ตัดตรงนี้
ราคา
ประมาณสี่สิบคน
กลุกเอเลยครับ จบ ปลาถกสุกแล้วทุกคนโอ้ยังสดอยู่เลย อืม นี่คือหอยหอยหอย หอยลามหอยลาม
นั่นแหละ นี่แหละครับสุดแล้ว
เรากำลังกด <laughs> นี่คือปลาฮาวปิ้งอ่าเกิดบาย เกิดจืนอยู่บ่ อ๋อ
ตรงนี้ไว้สิ
เฮ้ยปลดแล้ว มันบ่ยาก เออ ลามหอยเนาะลามหอยเนาะใครเคยลามเนาะ ปลาถูก แซ่บแซ่บทุกคน สดสด สุกแล้ว
ส่วนให้กล่อง เอาลงมองสีเขาดากันหรอ
ปลา ปลาลามปลาลาม
จีนเขาแบบเก่านะ
ทีนี้ยังทำใจเลย
เจ๊ตก
ฮะ หมดโต
ก็เลยกัน คือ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 เจ้าแล้วก็อยากไปตักกัน
หอยลาม สุกอยู่บ่
ตับเดือด
แบบซึ้ง
ตั้งเนาะเขาต้องจะพูดก่อน
เดี๋ยวเต้นส่งละแบบนี้ละ อ่าธรรมศาสตร์
เขาจะเจ้าพูดก่อน
อืมมัน
อุ้ย ว้า
ตาย
อ่ะธรรมศาสตร์ ลูกจึงได้สิเป็น นี่สุกเสย
มันจึงเกิดเกิดแบบเหรอ
ดักคงนะ
มามาทุกคนกินข้าว คือจะอ่ะ คือจะได้เอ
ทำไม ทำไมแล้วที่เรา
รามนั่น
แบบฟันเนี่ยมั้ง
ตื่นจะทานก่อน
ที่เหลือ
อ่าอย่าอย่าจองละคุณ กินข้าวน้ำกันเด้อ โอเคเนาะเดี๋ยวหาซีขออนุญาตไปกินข้าวกันเนาะ